สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ TG-Betta Genetic เดินทางมาถึงการแบ่งปัน EP ที่ 40 แล้วครับคุณผู้ชม EP นี้ผมมี special เหลือเกินมาแบ่งให้คุณผู้ชม หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาผมจะมีพ่อปลาแม่ปลาที่ผม breed แล้วมาแบ่งคุณผู้ชม อันนี้คือเป็นพ่อปลาที่ผม breed ครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นพ่อปลาที่ผม breed ทุก ๆ ครั้งเวลาที่ผมคัดปลาเนี่ย ผมคัดปลาจาก หลักพันตัวนะ คือรู้สึกว่าผมชอบเป็นสไตล์ที่ผมชอบจริงๆแล้วก็ไป breed ผม breed เสร็จแล้วก็มาแบ่งให้คุณผู้ชมเสมอ ในราคาที่ถูกกับการที่ขายหน้าฟาร์ม วันนี้ก็มีหลายตัวมากเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ไฮไลท์มากกว่านั้นก็คือวันนี้ผมคัด เขาเรียกอะไร ปลาเด็กดาวรุ่งหัวบ่อเกรดพ่อแม่พันธุ์หลาย ๆ ตัวมาแบ่งคุณผู้ชมด้วย จะดูว่าปลา3 เดือนของผมสวยงามขนาดไหนที่ผมคัดหัวบ่อมาแบ่งให้คุณผู้ชมครับวันนี้ special เหลือเกิน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนเดิมครับ ค่าส่งมาเหมา 80 บาทคุณผู้ชมจะซื้อ 1 ตัวก็ 80 2 ตัวก็ 80 กี่ตัวก็ 80 บาท แล้วก็ที่สำคัญก็มีถามมาบ่อยเหลือเกินทุก ๆ EP นะคุณผู้ชม ว่าติดต่อช่องทางไหนนะครับ ช่องทางการติดต่อสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะนำปลาไปศึกษาและก็พัฒนาสายพันธุ์ก็ติดต่อผมได้ทางช่องที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP 40 วันนี้มัน special ยังไง แล้วก็มีพ่อปลาสวยๆขนาดที่ผม คัดจากหลักพันตัวมา breed มันจะเด่นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชม มาเริ่มต้นที่ number 1คุณผู้ชมครับ ตัวนี้น้องไซส์ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 แล้วครับ ตัวนี้เป็น multi metallic ครับ ตัวนี้สวยมากนะคุณผู้ชม base เป็น yellow นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัดด้วย violet pied คุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น pied ball แล้วก็หางเป็น star tail เลยครับ ตัวนี้ body ยาวๆ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้ครับ number 1ครับ 280 ครับ มาดูต่อที่ number 2บ้างครับคุณผู้ชมครับ เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เป็น multi metallic ครับคอกเดียว number 1นะคุณผู้ชม ดู detail ดู pattern ครับ สีใกล้จะ full block แล้วนะครับ ตัวนี้คุณผู้ชม การ move การ active นี่โอ้โหสวยงามเหลือเกินครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ 220 ครับ อ่ะมาดูต่อที่ number 3บ้างครับคุณผู้ชมครับ เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วครับ multicolor metallic อวตารคุณผู้ชมครับ ดูตัวนี้มีสายพันธุ์ของแวนด้าเข้ามาร่วมแจม breed ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผมรักมากนะคุณผู้ชม ผมใช้ breed ถึง 2 ครั้ง พ่อปลาธรรมดาใช้ breed แค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้ผมใช้ breed 2ครั้งเลย ผมอธิบายคุณผู้ชมฟังก่อนลายอวตารบน on scale นะครับ หรือว่าลายอวตารที่เดินบนเกล็ดอีกทีหนึ่งแล้วใส่ หน้ากากเป็น monster มาให้คุณผู้ชมด้วยครับ แล้ว dot เดินสองฝั่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสายพันธุ์ของแวนด้าขึ้นมา on บนฟินด้วย คุณผู้ชมเห็น dot สีแดงที่ on บนนี้ไหมครับ สวยมากตัวนี้คุณผู้ชม ไฮไลท์ครับตัวนี้ตัวหลักครับ ปับ อ่ะมาดูต่อ 2800 ครับคุณผู้ชมตัวนี้ ถ้าอยากได้กล่องของใจของผมจัดไปครับ มาดูต่อที่ number 4ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็คือเป็นพ่อปลาที่ผม breed แล้วครับพี่บางทำไมถึงเลือกพ่อปลาตัวนี้มา breed ตัวนี้เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูครับในส่วนของที่สี full block เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็น violet pied ทั้งตัวครับหาง C shape กระโดง mohawk เลยครับตัวนี้จะสังเกตได้ว่าปลาเวอร์ชันใหม่ๆของผมนี่ผมจะพัฒนาในส่วนของ body ที่จะเป็นทรงปลาช่อนเกือบหมดนะครับหรือเป็น เขาเรียกอะไรฝรั่งเรียกเป็น bullet head นะครับคือทรงยาวๆแล้วหน้างุ้มลงเล็กน้อยนะคุณผู้ชม นี่เนื้อสี balance เลยครับคุณผู้ชมดูตัวนี้ครับตัวนี้ไซส์ 1.3 ไปปลายปลาหนุ่มอยู่นะคุณผู้ชมนี่ผมใช้ breed แล้วหนึ่งครั้งนะครับ จัดไปครับ 380 ครับคุณผู้ชม ชอบตรงไหนจัดตรงนั้นครับมาดูดาวรุ่งตัวนี้ number 5ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์เป็น multicolor metallic เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วด้วยครับ ตัวนี้ก็คือเป็น multicolor metallic อวตารคุณผู้ชมครับตัวนี้ฝั่งซ้ายอะไรอวตารเริ่มเดินนะครับเป็นปลายังเด็กยังหนุ่มอยู่นะ ไซส์ 1.3 ปลาจะเดินทางเข้า 1.4 ครับคุณผู้ชม ลายตุ๊กแกเริ่มเดิน base เป็น yellow นะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็สับด้วย blue dot หรือว่าลายตุ๊กแกที่ on skin เข้ามา แล้วก็มีสายพันธุ์ของ copper เข้ามาแจม breed ด้วยคุณผู้ชมจะเห็นว่าในส่วนของยีนหรือพันธุกรรม copper นั้น on skin บนฟินกระโดงด้านบนชัดเจนนะครับตัวนี้
เย็นกลับมา
280 ครับ number 5 ครับ วันนี้ก็มีหลากหลายสไตล์นะคุณผู้ชม แล้วแต่ชอบครับ มาดูต่อที่ number 6ปลาหนุ่มดาวรุ่งเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็คือเป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้ว อันนี้คือผม breed แต่เด็กเลยนะคุณผู้ชม นี่สีเริ่มเต็ม full block เลยครับ
ที่บ้านเลยนะ
สีเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชม
ที่ถ้าเย็นสบายอยู่
ไซส์ 1.3 ไปปลายครับ จะเดินทางเข้า 1.4 ครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับ
นอนแล้วไง
นี่สีสันสวยงามครับ ตัวนี้ผมจัดให้แบ่งเบาๆแล้วกันตัวนี้ R 220ครับ number 6ครับ มาดูต่อที่ number 7บ้างครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งนะครับที่เพิ่งคัดขึ้นมาครับไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยตัวนี้คือผมให้เป็นเกรดของพ่อพันธุ์เลยครับคุณผู้ชม ดูหาง C shape กระโดง mohawk เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ แล้วก็เป็นสีสันสไตล์ที่ในส่วนของเป็นพิมพ์นิยม ที่ ทุกๆฟาร์มจำเป็นต้องมีนะครับในทางเรียกอะไรเป็นโทน sweet คุณผู้ชมดูโครงสร้างครับ แล้วก็ในส่วนของพันธุกรรมของ copper นี่กระโดงด้านบนนี่โชว์ skin ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ on คือเวลา move active นี่ pattern สวยงามดีเหลือเกินครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสีสันเป็นพิมพ์นิยมที่ทุกๆฟาร์มจำเป็นต้องมีครับ 220 ครับ มาดูต่อ number 8บ้างครับคุณผู้ชมครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งสไตล์ครับคุณผู้ชมว่า breeder จะเรียกสีนี้ว่ายังไงนะครับ หลายๆท่านอาจจะเรียกว่าเป็นในส่วนของ multi metallic นะครับ หรือว่าเป็น blue multi metallic นะครับ หรือว่าเป็นพาสเทลก็เรียกได้เพราะว่าในส่วนของ body หรือสีเป็น pattern คือเป็นสีโอรสนะครับคุณผู้ชม แต่ส่วนของว่าผมเนี่ยคือเขาจะเรียกเป็น blue stuff นะครับ blue stuff คือเป็นสีที่มันเป็น blue ด้านที่มันฝังลงไปในเกล็ดนะครับ มันไม่เงาคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นที่คล้ายออก steel ครับ ตัวนี้จะไม่ steel นะครับ ไม่เรียก steel นะครับ เรียกเป็น blue stuff นะครับ blue ที่มันฝังเข้ามาในเกล็ดเป็น blue ด้านๆนะครับ ตัวนี้บท produce อย่างหนึ่งที่ผมมาเลือกมาทำเพราะว่าผมชอบปลาที่เป็นอะไรที่มันเป็นซับสีที่มันด้านนะครับ เพราะ metallic ส่วนมากทั้งหมดมันเป็นเงาถูกไหมคุณผู้ชม ตัวนี้มันกลับกันครับ อะไรที่มันกลับด้านเสมอมันจะ produce เสมอ ในส่วนที่ของผมทำที่ผมชอบนะประสบการณ์ส่วนตัวครับ ตัวนี้เป็นดำด้านหมดเลยไม่ใช่เป็นดำขออภัยครับเป็น blue ด้าน แล้วก็สิ่งที่มันสุดก็คือหาง C shape เลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมจะเป็น pied sub ทั้งตัวครับ นี่คืออีกหนึ่งสไตล์สิ่งที่ผมเอามาทำเพราะว่าผมหวังความเป็น rare item นะครับ 280 ครับ number 8 ลองดูครับคุณผู้ชมอันนี้ผม breed แล้ว มาดูต่อ number 9อ่ะมาดูความไม่เก็บเคลือบเงาอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้มันต้องเงาวับอย่างนี้คุณผู้ชม อันนี้คือพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็น multi metallic คุณผู้ชมครับแล้วก็คือสีเป็น rainbow เลยครับคุณผู้ชม สี balance เป็น rainbow อย่างนี้เลยครับ นี่คือเป็น multi metallic full block เลยครับคุณผู้ชม ไซส์ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 แล้วครับ สวยงามเหลือเกินครับตัวนี้สีเป็นรุ้งเป็น rainbow เลยครับคุณผู้ชม สวยมากนะตัวนี้ ตัวนี้ breed แล้วแล้วก็ให้ลูกเยอะมากนะคุณผู้ชมเลี้ยงลูกดีด้วยครับตัวนี้
ไอ้ที่
320 ครับ ใครชอบสไตล์แบบไหนก็เลือกได้ครับคุณผู้ชม อ่ะมาดูต่อที่ number 10 บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ blue sub เหมือนกัน คล้ายๆ number 8 นะ อันนี้ข้อเดียวกับ number 8 เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม แต่นอกจากตัวนี้จะเด่นกับเบอร์ 8 อย่างหนึ่งคืออะไรครับสังเกตว่าเขาจะมีสีสัน มีความเป็น multicolor เข้ามา support เข้ามาแจมในฟินค่อนข้างเยอะ เข้ามาใน body ค่อนข้างที่จะเยอะมากคุณผู้ชม ลองสังเกตดูพ่อปลาที่ผมเลือกใช้คือสีสันนี่คือแบบ ทุกอย่างต้องมีเป้าหมายในการทำนะครับว่าผมเอามาทำอะไร เพราะฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้การ breed ทุกครั้งเราต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าเราอยากได้อะไรนะครับแล้วก็เลือกวัตถุดิบเข้าทำนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไป แล้วก็ที่สำคัญคือลงมือทำก่อนครับตัวนี้ อ่ะจัดไปคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมให้ 280 เท่ากันชอบแบบไหนตัวนี้กระโดดอันนี้เป็นหาง C shape กระโดง mohawk เลยครับ มาดูต่อที่ number 11 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic อวตารครับคุณผู้ชม base เป็นเนื้อแดงเลยครับตัวนี้เนื้อแดงมาจากไหนครับพี่บังเนื้อแดงอิทธิพลมาจาก RGG ครับตัวนี้ คุณผู้ชมการ carry breed แล้วก็มาเติม multi metallic แล้วก็เติมสายพันธุ์ของอวตารเข้าไปครับ ตัวนี้โครงสร้างหาง C shape เลยนะครับ เดี๋ยวให้น้อง กางเครื่องดูหางขึ้นมาคาบกระโดงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
อย่างก็แบ็คเงี้ย
แล้วก็ลายตุ๊กแกเริ่มเดินก็ใส่ขึ้นหน้าขึ้นตาเลยครับคุณผู้ชมครับ บันเทิงเริงใจจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตขอที่กั้นนิดนึงครับ โอเคครับ
เสียงเข้าไปนู่น
คุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายครับ แล้วก็เนื้อแดงนี้อิทธิพลมาจาก RGG นะครับคุณผู้ชม สวยงามครับ มาดูต่อเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ราคาแบ่งปันครับตัวนี้850ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ อันนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วหนึ่งครั้งนะเพิ่งขึ้นจากเลี้ยงลูกมาอ่ะมาดูต่อที่ number 12 ตัวนี้ปลาหนุ่มตาลุ่งอันนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันคุณผู้ชม ดูปลาเด็กนะ เหมือนการ breed ปลาผม breed ปลาตั้ง3 เดือนเลยนะครับคุณผู้ชมดู detail ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าย้อนคลิปไปจำได้ผมเคยมาแบ่งคุณผู้ชมก่อนที่อาจจะไป breed นะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมไม่ได้ปิดเพราะตอนคือสีเขายังไม่เต็มคุณผู้ชมดูสีสันเริ่มเข้ามา full block แล้วครับ multi metallic ครับคุณผู้ชมดูตัวนี้หาง C shape กระโดง mohawk เลยครับ แล้วก็เลี้ยงลูกดีมากให้ลูกเยอะมากครับคอกนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้ให้ลูกเยอะมากครับ นี่สีสันสวยงามนั่นคือถือว่ายังไม่เต็มดีนะคุณผู้ชมสีน้องจะมาได้อีกนะครับ ไซส์ 1.3 แล้วดูหางครับหางคมมากตัวนี้หาง C shape เลยครับตัวนี้ 320 ครับคุณผู้ชม number 12 เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้ว อ่ะมาดูต่อที่ number 13 ปลาหนุ่มดาวรุ่งที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันครับ multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมดูตัวนี้หางเป็น star tail นะครับปลาเด็กนะไซส์ 1.3 แต่ผม breed เรียบร้อยแล้วครับ ได้ลูกเรียบร้อยให้ลูกเยอะมากเหมือนกันครับคุณผู้ชมคอกนี้ครับ เลี้ยงลูกดีมากนะ ตัวนี้ดูหางครับหางเริ่มเทิ่มเลยครับคุณผู้ชมปลาเด็กนะครับ 3.3 เองนะครับคุณผู้ชมหาง C shape เลยครับตัวนี้หางใหญ่มากครับ แล้วก็ body ทรงปลาช่อนเลยครับคุณผู้ชมสวยมาก body ยาวๆแบบนี้ครับ 380 ครับ number 13 มาดูต่อที่ number 14 เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันครับ ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy Copper Gold ครับคุณผู้ชม เป็น cop ทองเลยครับ มาตัวนี้มาจากคอก multi metallic อวตารนะครับคุณผู้ชมดูหางครับ หาง C shape กระโดง mohawk เลยครับ ตัวนี้สวยมากนี่สียังไม่เต็มดีนะคุณผู้ชม นี่อันนี้ได้ลูกนะครับ คือผมขึ้นมาจากเรื่องลูกเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เลยมาแบ่งให้คุณผู้ชม ตอนนี้ผมเพาะปลาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับปลาจะขึ้นทุกอาทิตย์เลยนะครับเพาะปลา ใครชอบสไนก็สามารถที่จะแบ่งได้นี่ตัวนี้โอ้ตะเกียบหล่อๆ body ยาวๆแล้วเดี๋ยวถ้าอายุเขาอีกสักเดือนหนึ่งคุณผู้ชม เหลืองจะเคลือบทั้งตัวนะครับเหลืองจะฉ่ำทั้งตัวแล้วก็จะมีในส่วนของเกล็ดเคลือบทองมุกทองขึ้นมาเคลือบ แล้วก็ในส่วนของหางนี่จะเป็นในส่วนของ metallic gold ครับคุณผู้ชมสังเกตว่าเวลาน้องเขา move เนี่ยจะมีสีทองที่เขาจะสะท้อนไฟเห็นไหมฮะนี่คืออิทธิพลมาจาก copper นั่นเองคุณผู้ชมครับตัวนี้ สวยมากใครชอบสไตล์แบบนี้แล้วจ่ายได้หลากหลายนะ ตัวนี้ถ้าคุณเข้าในส่วนของแนะนำให้เข้า metallic ครับ multi metallic ก็ได้เข้าอวตารก็ได้เหมือนกัน อ่ะมาดูต่อที่ number 15 บ้าง ตัวนี้เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ breed นะครับคุณผู้ชมเพิ่งคัดขึ้นมาครับ ตัวนี้คือเป็นปลาโครงสร้างใหญ่ดีครับหางอลังการงานสร้างนะครับปลาน้องไซส์ 1.3 เองครับคุณผู้ชม ดูเครื่องใหญ่อลังการตะเกียบเดียวๆแบบนี้ครับ สีเป็น sweet เลยครับคุณผู้ชม นี่ หล่อมาก Number 15 320 ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มี 30 number เดี๋ยวไปดูต่อที่ number 16 บ้างครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 16 มาดูน้องเพศเมียบ้างคุณผู้ชมครับ น้องอันนี้คือเป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมผมเน้นย้ำก่อนนะครับผมจะบอกคุณผู้ชมเสมอนะครับเดี๋ยวส่งไปถึงทำไมพี่บางปลาเด็กจัง ตัวนี้คือเป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมครับเป็นสไตล์ sweet นะอันนี้ หางใหญ่มากนะครับตรงนี้หางใหญ่มากเลยครับตัวนี้เพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 คุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆนะครับ ตัวนี้หางอลังการงานสร้างครับตัวนี้
ให้จับ
220 ครับ number 16 ครับ มาดูต่อที่ number 17 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Yellow Galaxy มาจากคอก multi metallic ครับคุณผู้ชม น้องไซส์ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 แล้วครับ น้องเพศเมียนะตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ 220 ครับ <coughs> มาดูต่อ number 18 ครับ ตัวนี้ไฮไลท์ครับ เป็นอีกหนึ่งคอกหัวบ่อที่เพิ่งคัดขึ้นมาให้คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็คือแบ่งตัวเมียก่อนเลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้สายพันธุ์เป็น multi metallic ลายไฟครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม ดูหางน้องครับชุดนี้ผมทำปลาโครงสร้างคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคือผมทำสีด้วยทำโครงสร้าง cooperation ร่วมไปด้วยนะครับหลายๆ breed ตัวนี้เป็นน้องเพศเมียครับหางน้องดูอลังการงานสร้าง และก็ลายไฟทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมไซส์ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 แล้วครับ ดูหางน้องอลังการงานสร้างมากครับคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ copper อิทธิพลตัวนี้มี copper ร่วมแจม breed ด้วย copper เห็นได้ว่าในส่วนของโคนหางด้านท้ายครับ แล้วก็เสน่ห์ของตัวนี้คือลายไฟ balance ทั้งตัวเลยครับ มันเทิงเริงใจมากตัวนี้ น้องเพศเมียครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องอะไร
2200 ครับ <coughs> อ่ะตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้ต้นคลิปว่าวันนี้ผมจะปลาเด็กน้อย อันนี้คือปลาเด็กน้อยที่เป็นชุดใหม่ multi metallic ครับคุณผู้ชมวันนี้มีมาให้หลากหลายเลยครับ อันนี้ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าปลา3 เดือนปลานิ้วเดียวคุณผู้ชมจะเชื่อไหมครับว่าจะสีเข้า full box แล้วครับนี่ น้องเพศเมียคุณผู้ชมดูสีสันครับ ตัวนี้เป็น multi metallic แล้วก็มีสายพันธุ์อวตารร่วมแจมอยู่ในฝั่งของแม่ด้วยครับคุณผู้ชมปลาไซส์1นิ้วกับ 1.1 คุณผู้ชมยังเอาไป breed ไม่ได้นะครับ ผมเน้นย้ำก่อนคุณต้องเอาไปขุนก่อน แต่สิ่งที่เห็นตรงนี้คือสีเข้า full box เรียบร้อยครับ pattern มาสวยงามดีเหลือเกินครับ ลายตุ๊กแกเริ่มเดินคุณผู้ชมตัวนี้ 420 ครับ นี่สีเต็มเรียบร้อยคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะ ผมเน้นย้ำอ่ะมาดู number 20 คอกเดียวกัน ดูการจ่ายที่หลากหลาย ผมเอามาให้ 3 ตัวเลยครับคอกนี้ไซส์เดียวกันนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆนะไซส์1นิ้วถึง 1.1 นิ้วนะครับคุณผู้ชมดูสีสันในการเข้า full box ครับ แล้วก็น้องเพศผู้เดี๋ยว EP หน้าผมเอามาให้เพราะว่าไซส์นี้ผม breed แล้วนะคุณผู้ชม น้องตัวผู้ก็คือคุณผู้ชมดูคอกนี้สีดีมาก สีเข้าเร็วมากเลยครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้ curve หางดีด้วย คือปลาเด็กนะ3 เดือนครับคุณผู้ชมดูสีเข้าขนาดนี้ครับ นี่ F สูงมากนะครับคุณผู้ชมผมไล่ F มาสูงมากครับตัวนี้ แล้วก็สีเข้าค่อนข้างที่จะเร็วมากน้องเพศเมียนะครับตัวนี้ 380 ครับ ผมบอกไซส์คุณผู้ชมเลยนะไซส์เด็กนะคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะครับ ฟังให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มาดูต่อตัวนี้ตัวนี้ยีนอวตารค่อนข้างที่จะ on scale หรือว่าขึ้นมาบนเกตได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับปลาเด็กเช่นเดียวกัน แล้วก็สีเป็น yellow base สวยดีเหลือเกินคุณผู้ชม แล้วก็ curve หาง C shape ด้วยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับดูการหางเลยแรกเปิดได้ดีเหลือเกินครับ แล้วก็รังไข่เริ่มมาแล้วครับไซส์ปลาเด็กนะผมเน้นย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมไซส์1นิ้วถึง 1.1 นิ้ว 1.1 นิ้วนะครับคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะครับ แต่ก็คือสีสันสวยงามดีเหลือเกินครับตัวนี้
ไม่ได้
480 ครับ number
ครับไม่ใช่แต่
21 ครับไม่ผิดหวัง
คือที่ความก็ที่
มาดูต่อที่ number 22 บ้างครับคุณผู้ชมครับ
เราว่าเรา
ตัวนี้เป็นลายเสือดาวเลยครับ
หนึ่งขับรถก็ดูดไม่ได้
เมื่อวัน
ไปอยู่ชุมชนก็
ก่อนผมแบ่งปันไปในส่วนของน้องเพศผู้วันนี้ผมมาแบ่งปันน้องตัวเมียคุณผู้ชมครับ
ดูดไม่ได้ ตรงที่ไม่ได้ไอเนี่ยยิ่งไปใหญ่โดนจับไปใหญ่เลย
ตัวนี้ pattern ใช้ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น pied ดำทั้งตัวเป็นลายเสือดาวเลยคุณผู้ชม สวยงามเหลือเกิน ตัวนี้แนะนำให้เข้ากับอวตารคุณผู้ชม ตัวนี้ carrying breed อวตารได้ดี มากๆครับ 380 ครับน้องเพศเมียขายชอบสาย pied ดำลายเสือดาวครับ มาดูต่อที่ number 23ยังอยู่ในน้องเพศเมียเป็นปลาดาวรุ่งครับ ตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชม ไซส์ 1.1 ถึง 1.2 คุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆวันนี้ผมเอาปลาเด็กมาแบ่งให้นะคุณผู้ชม อย่างหนึ่งก็คือ อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่ผมมี breed ใหม่ๆ มีเวอร์ชั่นใหม่ๆ ผมก็จะคัดมาแบ่งคุณผู้ชม ตัวนี้หางใหญ่มากนะแต่เพียงแต่ว่าคือน้องสเกลเขายังเล็กนะครับ แต่ดู curve หางดูก้านหางของก้านหางเลแรกน้องเปิดดีมากครับตัวนี้ 320 ครับ number 23 ครับ มาดูต่อที่ number 24 ครับ ตัวนี้เป็น multi metallic ครับ ตัวนี้ไซส์ 1.1 ถึง 1.2 ครับคุณผู้ชม นี่ปลาเด็กเช่นเดียวกันจะสังเกตได้ว่าปลาเด็กเวอร์ชันใหม่ๆของผมนี่คือสีค่อนข้างที่จะเต็มเร็วมาก นี่คุณผู้ชมแล้วสีสันสวยงามดีเหลือเกินครับตัวนี้ base เป็น yellow นะครับ ตัวนี้เป็น yellow base นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเป็นปลาเด็กนะอ่ะตัวนี้ผมแบ่งให้เอาเป็น180พอครับคุณผู้ชมครับลองไปขุนดูครับลองไปเลี้ยงดูครับ มาดูต่อที่ number 25 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม นี่เม็ดเริ่มเดินนะครับสีไม่เต็มดีแต่คุณผู้ชมลองดูครับ วิธีการฟอร์มปลาเด็กเราจะได้เห็นการเดินทางของสี เพราะฉะนั้นคือจะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมเลือกซื้อปลาเด็กไปขุนไปฟอร์มนะ เวลาที่เราไปประมูลก็ดีนะครับ ในส่วนของกลุ่มเขาเอาปลาเด็กมาลง เราจะได้เห็นว่าเอ้ยสี pattern อย่างนี้มันมา แล้วมันจะ turn เป็นยังไง นี่คือเสน่ห์ในการที่เขาเรียกอะไรเป็นการได้เปรียบของการตลาดในการที่เราเก็บเกี่ยว ซื้อปลาได้ในราคาที่ถูกนะ ตัวนี้สิ่งที่ได้มาคือหาง C shape เลยครับกระดุมมือคอกคุณได้แน่นอน แล้วก็ yellow base เริ่มเดิน pattern on skin เริ่มเดิน violet pied มี ตัวนี้แล้วก็ body ยาวๆสวยๆแบบนี้ครับ number 25 280 ครับ มาดูต่อที่ number 26 ปลาเด็กหนุ่มเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 คุณผู้ชม ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเป็น multi metallic พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม base เป็น yellow ครับ นี่ตัวนี้สวยมากและหางอลังการงานสร้างเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้หาง C shape เลยนะ น้องบินนานนะครับตัวนี้คุณผู้ชมมาดูถ้าคือน้อง curve ดีๆหางดีมาก อันนี้เอาไปบินโหลหรือว่าไปฟอร์มในโหลนะครับ เปิดให้น้องพองบ่อยๆนะคุณผู้ชม สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นี่คือหางอลังการงานสร้างแล้วผมว่าเม็ดลายตุ๊กแกค่อนข้างที่จะเดินได้ดีมาก อันนี้เม็ดตุ๊กแกเริ่มเดิน on skin แล้วนะเอ้ย on scale นะครับคุณผู้ชม 380 ครับ number 26 น้องเพชรผู้นะ มาดูต่อที่ number 27 บ้างครับ ตัวนี้คือเป็น multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารปลาเด็กครับคุณผู้ชมนี่ ดูผู้ชมดูสีสันของน้องครับ สีจัดเต็มแล้วครับตัวนี้ อันนี้คนละข้อกับน้องเพชรเมียนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสีดู detail ครับนี่ปลา3 เดือนนะคุณผู้ชมดูหางดูโครงสร้างครับ ตัวนี้ไซส์ 1.1 ถึง 1.2 นะปลาเด็กนะคุณผู้ชมผมเน้นย้ำนะครับว่าเป็นปลาเด็กนะครับคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะ บันเทิงเริงใจดีจริง ๆ ครับตัวนี้ 220 number 27 มาดูต่อที่ number 28 ตัวนี้ไซส์1.3 จะเดินทางเข้า 1.4 ครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic ผลิตภัณฑ์ร่วมกับ Black Multicolor แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชม ใครชอบสาย dark dark สายโจ๊กเกอร์สายแบบ hardcore ครับ ตัวนี้
เดี๋ยวทำนี้ให้ดีกว่า
นี่คือ dark guy เลยครับคุณผู้ชม <coughs> แล้วก็ตอนนี้ผมทำ pattern ที่จะเป็นในส่วนของโทนดำแดงเหลืองแยกไว้ด้วย
เดี๋ยวดินลากไป
แล้วก็ดำแดงแยกไว้ด้วยครับคุณผู้ชม ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวก็ถ้าขึ้นมาแล้วก็จะมีทยอยมาแบ่งคุณผู้ชม ตอนนี้คือเริ่มคัดแยกในส่วนของที่เริ่มคัดแยกแล้วก็เริ่มทยอย
เสือกรู้ทันกูอีก
turn ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สายพายดำโอ้โหสาย dark guy เลยครับคุณผู้ชม 220 ครับ number 28 ครับ มาดูต่อที่เบอร์29 ครับคุณผู้ชมเป็นสไตล์พาสเทลบ้าง ตัวนี้สไตล์พาสเทลคือสีหวานหวานสี balance balance ในการแบ่งบาร์ที่สวยๆคุณผู้ชม ในการวางบาร์สีการแบ่ง pattern ที่สวยงามคุณผู้ชมดูครับกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาทั้งตัวครับตัวนี้ multicolor metallic ครับตัวนี้พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยครับคุณผู้ชมดู detail ดูสีน้องไซส์จุด3เองนะครับตัวนี้เอาไปขุนไปฟอร์มต่อครับ 220 มาดูต่อตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ number 30 ครับ multicolor metallic ครับคุณผู้ชม ตัวนี้หาง C shape ตัวนี้ไซส์1.4แล้วครับตัวนี้คุณผู้ชมดูหางครับ เนาะหาง C shape เลยครับ body ยาวๆแบบนี้คุณผู้ชม number 30 ครับ ใครดูถึงตอนนี้ผมให้โบนัสครับวันนี้เอาตัวนี้เอาไป100พอ ขอให้ได้ขอให้โดนครับตัวนี้โอเคคุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์วันนี้มาให้หายคิดถึงกันครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ งบน้อยๆนะคุณผู้ชมฝากติดตามช่อง TG Betta ไว้ด้วยนะครับผมจะลงในส่วนของที่4วันลงครั้งหนึ่งช่องนี้เหมือนกันประมาณ4วันถึง3วันลงครั้งหนึ่งนะครับก็สลับสลับกันลงนะครับในส่วนของที่งบน้อยๆในส่วนของก็1ใบแดงนะครับในส่วนเริ่มต้นที่1ใบแดงนะที่ช่อง TG Betta ฝากติดตามด้วยครับของผมมี2ช่องนะคุณผู้ชมงั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ